สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมักขยี้ประเด็นสำคัญสำคัญจากบทที่ เจ็ด นะครับ By What Measure ในหนังสือ Way of the Turtle ของ Curtis Faith กันครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นความรู้เรื่องความเสี่ยง แล้วก็เอ่อวิธีวัดผลการเทรดที่นักลงทุนควรรู้นะครับ ไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มหรือว่ามีประสบการณ์แล้วก็ตาม เราจะมาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้เขามีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ บทที่ เจ็ด เนี่ยเขาเน้นว่าการมองแค่ผลตอบแทนอย่างเดียวมันไม่พอ
ใช่ค่ะ
แต่ต้องเข้าใจความเสี่ยงหลักๆ ที่อาจจะแบบทำลายพอร์ตเราได้เลย ผู้เขียนชี้เป้าไปที่ สาม ความเสี่ยงใหญ่ ๆ นะครับ คือ drawdowns price shocks แล้วก็ system death ครับ
ค่ะ เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ drawdown หรือที่เรียกว่าการขาดทุนสะสมต่อเนื่อง จากจุดที่เคยทำกำไรสูงสุดของพอร์ตเราอะนะคะ อันนี้ถือเป็นสาเหตุหลักๆ เลยนะคะ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่เอ่อถอดใจเลิกเทรดไปเลย
อืม ครับ
ในหนังสือเขาก็มีภาพให้ดูนะคะ เป็นกราฟ equity curve ของระบบ Donchian Trend เนี่ย แม้ว่าระยะยาวมันจะกำไรนะคะ แต่ก็มีช่วงที่พอร์ตติดลบหนัก ๆ เหมือนกัน สิ่งที่น่าสนใจคือคนส่วนใหญ่เลยค่ะ มักจะประเมินความอดทนตัวเองต่อการขาดทุนเนี่ยสูงเกินไป
อ๋อ ครับครับคิดว่าตัวเองทนได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ พอเจอ drawdown หนัก ๆ เข้าจริง ๆ อ้าว รับไม่ไหวซะงั้น นี่เป็นจุดตายเลยนะคะ แม้ว่าจะใช้ระบบที่ดีก็ตาม เพราะฉะนั้นการปรับขนาดความเสี่ยงให้มันพอดีกับใจเรา อันเนี้ยสำคัญมาก ๆ ค่ะ
ประเด็นเรื่องจิตวิทยากับ drawdown นี่สำคัญจริง ๆ นะครับ การขาดทุนสะสมแบบค่อยเป็นค่อยไปก็น่ากลัวแล้ว แต่บางทีเอ่อความเสี่ยงมันก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ไหมครับ อย่างเรื่อง price shocks ที่หนังสือพูดถึงนี่เป็นยังไงครับ
Price shocks เนี่ยคือการที่ราคาในตลาดใดตลาดหนึ่ง หรืออาจจะหลายตลาดก็ได้ค่ะ มันเคลื่อนไหวแบบรุนแรงมากๆ แล้วก็รวดเร็วแบบที่เราไม่คาดฝันเลยทำให้ขาดทุนหนักในเวลาสั้นๆ ค่ะ ผู้เขียนเขาก็เล่าประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ
อันนี้ตอนนั้นขาดทุนไป สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์เลยนะคะ
โอ้โห เยอะมากนะครับนั่น
กำไรที่ทำมาทั้งปีอะคือหายวับไปเลยค่ะ หรืออย่างเหตุการณ์ Black Monday ในปีเดียวกัน ตลาดหุ้นทั่วโลกดิ่งเหว อันนั้นก็กระทบพอร์ตหนักเหมือนกันค่ะ คือมันเป็นความเสี่ยงที่แบบควบคุมยากจริง
ฟังดูรุนแรงมากเลยครับ แล้วความเสี่ยงตัวสุดท้ายล่ะครับ System Death นี่มันคืออะไรครับ
System Death ก็คือ ภาวะที่ระบบเทรดที่เราเคยใช้แล้วมันทำกำไรได้ดีในอดีตนะคะ เริ่มจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว คือเริ่มขาดทุนอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าสภาพแวดล้อมของตลาดมันเปลี่ยนไปแล้วทำให้ edge หรือความได้เปรียบเดิมที่ระบบเคยมีมันมันหายไปแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
อันนี้นักเทรดเชิงระบบต้องคอยเช็ค คอยปรับตัวอยู่เรื่อยๆ ค่ะ
เข้าใจความเสี่ยงทั้ง สาม แบบแล้ว ทีนี้พอจะวัดผลความสำเร็จ นอกจากที่เราจะเลี่ยงความเสี่ยงพวกนี้แล้วเนี่ย หนังสือเขาแนะนำให้ดูอะไรบ้างครับ
ค่ะ หนังสือก็พูดถึงตัววัดผลตอบแทนพื้นฐานนะคะ ที่ใช้กันทั่วไป อย่าง ซี เอ จี อาร์ อัตราผลตอบแทนทบต้นเฉลี่ยต่อปี
ครับ ซี เอ จี อาร์
ค่ะ แล้วก็ เอ เอ อาร์ ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี แต่ว่าเออตัวเลขพวกนี้อย่างเดียวอาจจะยังไม่พอค่ะ ควรจะดูการกระจายตัวของผลตอบแทนรายเดือนด้วย หรือว่าดูกราฟผลตอบแทนเทียบกับเวลา เพื่อให้เห็นภาพความสม่ำเสมอ และก็ความผันผวนจริง ๆ ค่ะ
แล้วถ้าจะวัดแบบรวมๆ ทั้งผลตอบแทนและความเสี่ยงที่นิยมใช้กันมากๆ อย่าง Sharpe Ratio ล่ะครับ หนังสือมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
Sharpe Ratio นี้เป็นตัววัดยอดนิยมเลยนะคะ คือวัดผลตอบแทนส่วนเกินที่เราทำได้ เทียบกับความผันผวนหรือ standard deviation ซึ่งก็คือตัวเลขที่บอกว่า ผลตอบแทนมันแกว่งขึ้นลงห่างจากค่าเฉลี่ยมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าจุดสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ที่ผู้เขียนเขาเตือนไว้แล้วก็น่าสนใจมากคือ ผลตอบแทนที่มันดูราบเรียบดูสม่ำเสมอจนได้ค่า Sharpe Ratio สูง ๆ เนี่ย ไม่ได้แปลว่าความเสี่ยงต่ำเสมอไปนะคะ
เอ๊ะทำไมล่ะครับ ผลตอบแทนสม่ำเสมอก็น่าจะดีใช่ไหมล่ะครับ
เพราะว่ากลยุทธ์บางประเภทนะคะมันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่มหาศาล โดยเฉพาะพวกความเสี่ยงด้านหางหรือ tail risk
Tail risk
ค่ะ คือเหตุการณ์ร้ายแรงที่นานๆนานๆเกิดที แต่ถ้าเกิดแล้วเสียหายหนักมาก กลยุทธ์พวกนี้สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดูดีสม่ำเสมอได้ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ผู้เขียนยกตัวอย่างกองทุน แอล ที ซี เอ็ม ค่ะ Long Term Capital Management ที่เคยทำผลตอบแทนเฉลี่ยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะคะ
โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ด้วยความผันผวนต่ำมาก จน Sharpe Ratio นี้น่าทึ่งเลย แต่สุดท้ายก็ล้มละลายเจ๊งไปเลยค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าเขาใช้ leverage หรือว่ากู้เงินมาลงทุนในปริมาณที่เยอะมากๆ พอมันเจอวิกฤตการเงินเข้าไปก็ไปไม่รอดค่ะ หรืออีกกรณีคือ Amaranth ที่เจ๊งจากตลาดก๊าซธรรมชาติ ทั้งที่เคยมี Sharpe Ratio ที่ดีเหมือนกัน
อืม ครับครับ
บทเรียนก็คือนักลงทุนมักจะติดกับดักความราบเรียบของผลตอบแทน โดยที่ไม่ได้เข้าใจจริง ๆ ว่า เอ๊ะ กลยุทธ์นั้นมันกำลังแบกรับความเสี่ยงอะไรไว้บ้างนะคะ
เป็นมุมมองที่เฉียบคมมาก แล้วก็เตือนสติได้ดีมากเลยครับ การเข้าใจวิธีวัดผล และก็ตระหนักถึงความเสี่ยงที่มันอาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขสวยๆ เนี่ย จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ
สรุปก็คือบทที่ เจ็ด ของ Way of the Turtle เนี่ย กระตุ้นให้เรามองให้ลึกกว่าแค่ตัวเลขผลตอบแทนนะคะ ต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของความเสี่ยง ทั้ง drawdown ที่มันทดสอบจิตใจเรา price shocks ที่มาแบบไม่คาดฝัน แล้วก็ system death ที่ต้องคอยระวัง รวมถึงการตั้งคำถามกับเครื่องมือวัดผลอย่าง Sharpe Ratio ด้วยค่ะ ว่าความสม่ำเสมอที่เราเห็น อาจจะไม่ใช่ความปลอดภัยที่แท้จริงเสมอไปค่ะ
ครับ การทำความเข้าใจประเด็นเหล่านี้อย่างถ่องแท้ ก็น่าจะเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ ในการสร้างกลยุทธ์ลงทุน แล้วก็บริหารความเสี่ยงที่รอบคอบ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็หวังว่าการพูดคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ